วิธีจับภาพหน้าจอมาใช้ใน PowerPoint วันนี้ผมจะมานำเสนอด้วยกัน สอง วิธีนะครับ ทำตามได้ง่ายเลยครับ ไปติดตามได้เลย เริ่มต้นนะครับ วิธีแรกที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีก็คือ การกดปุ่ม Print Screen นะครับบนคีย์บอร์ด เริ่มต้นด้วย เปิดหน้าจอที่เราต้องการจะใช้งานขึ้นมาก่อนนะครับ ในที่นี้ผมจะเปิดหน้า YouTube ของผมเองนะครับ IT DEEE D ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เราก็เปิดหน้าจอขึ้นมาแล้วใช่ไหม อาจจะหลบเมาส์ไปสักนิดนึงนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Print Screen มันจะไม่มีสัญลักษณ์อะไรบ่งบอกเลยนะครับ ว่าเรากดปุ่มไปแล้วนะครับ จากนั้นมาที่ PowerPoint ของเรานะครับ เปิดมาหน้าว่างๆ แล้วก็ Paste นะครับ มันก็จะมาทั้งหน้าจอเลยนะครับ อันนี้ Design Idea ผมเอาออกไปก่อนนะ ถ้าเกิดเราอยากจะได้แค่บางส่วน เราก็ต้องมาทำการ crop รูปภาพนะครับ เลือกที่รูปภาพแล้วก็เลือกที่ Picture Format Crop จากนั้นก็เลือกเลยครับ สมมติเมื่อเราเลือกขอบเขตรูปภาพเสร็จแล้วนะครับ กดที่ปุ่ม crop อีกครั้งหนึ่ง รูปภาพก็จะออกมาตามขอบเขตที่เรากำหนดเมื่อกี้นะครับ สามารถเลือกใช้งานได้เลยนะครับ คราวนี้ผมจะทำอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีที่สอง ลองไปดูตรงที่ Insert นะครับ Screenshot นะฮะ คลิกลงไปแล้วก็จะมี Screen Clipping ที่ใช้งานนะครับ เริ่มต้นก็เหมือนเดิมครับ เราจะต้องเปิดหน้าจอที่เราต้องการจะจับภาพนะครับ เตรียมไว้ก่อนนะ อันนี้ผมเปิดหน้าเดิมนี้นะครับ IT DEEE D ของผมนี่แหละ จากนั้นผมกลับไปที่ PowerPoint Screenshot แล้วก็เลือก Screen Clipping อ่าสังเกตนะครับ PowerPoint เขาจะหดหน้าจอลงไปเลย แล้วก็หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบฝ้าขาวๆขึ้นมานะครับ คราวนี้เราสามารถที่จะ drag mouse นะครับ เลือกขอบเขตที่เราอยากจะใช้งานได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้อง capture ไปทั้งหน้าจอแบบเมื่อกี้นะครับ อันนี้เราก็เลือกขอบเขตไปเลยครับ อ่าก็จะกลับมาที่ PowerPoint ให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เนี่ยผลลัพธ์ก็ มันเหมือนกันเลยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับ วิธีแรกนี่ก็คือ ใช้ปุ่ม Print Screen นะครับ ทำการจับมาทั้งหน้าจอเลย แล้วก็ มาครอปรูปภาพเองนะครับ ส่วนวิธีที่สอง วิธีนี้คือการใช้ เมนู Insert Screenshot แล้วก็ Screen Clipping นะครับ แล้วเราไปเหมือนกับว่าเราไปครอปรูปภาพจากหน้าจอเลยนะครับ ไม่ต้องมาทำซ้ำอีกรอบหนึ่ง ก็เลือกที่สะดวกนะครับผมครับ คงทำตามกันได้ทุกคนนะครับ และยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในตอนต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ